และทางภาคเหนือครับพร้อมกับการตกแต่งในบรรยากาศ
รัฐบาลเองก็ได้หยิบยกมานะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับอยู่ในพื้นที่เป็นการเฉพาะ ผมก็คาดหวังจึงเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณานะครับให้มาร่วมใน พิธีเปิดงานเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขนะครับส่งท้ายปี
และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด มหาชน เพื่อใช้เป็นพื้นที่สำหรับโครงการยกระดับการส่ง
หลังพร้อมกันครับ นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งขอเรียนเชิญครับ ลานลำปางเมืองน่าอยู่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลลำปางอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือ
พอพอร่มเย็น
ยืนสี่ค่ะ อ๋อสี่บวกหนึ่ง
พอร่มเย็นพอร่มเย็นเพื่อให้เกิดเรียดินก็จะมีส่วนที่ของไม้เลื้อยต่างๆ แล้วก็มีใต้ดินด้วยนะคะ พวกคา
ที่ทำมาให้เห็นแบบนี้ได้นะคะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโรงไฟฟ้าที่แม่เมาะ
ที่จะมานำเสนอองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็มีทางทีม Young Smart Farmer นะคะ
อ่า
ก็จะเข้ามาร่วมใช้
แบบนี้เลย นี่เป็นพิธีกรเองเลยนะคะ บอกรักโลกจากการคุยโทรศัพท์บอก
เพราะว่าสิ่งที่เราทำ Smart Energy Smart Energy เราส่งเสริมด้านพลังงาน
เราสามารถบอกรัก รักโลกของเราได้ค่ะเอาวางหูก่อนนะคะ
เรารักโลกเราก็ต้องดูแลโลกของเราด้วย
สร้างความมีส่วนร่วมกับชุมชนและสร้างชุมชนให้เข้มแข็งใต้ความร่วมมือของ Young Smart Farmer วิสาหกิจชุมชนแม่เมาะ